สวัสดีครับ ผมมนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะขอมาบรรยายในศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับ ศิลปินที่ผมชื่นชอบนะครับ ค่อนข้างที่จะมีหลายท่านเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างมาสักหนึ่งท่านดีกว่านะครับ ก็คือโรเบิร์ต จอห์นสันนะครับผมเรื่องราวของโรเบิร์ต จอห์นสันนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาฟังกันเลยโรเบิร์ต จอห์นสันนะครับเขาเป็นมือกีตาร์แนวบลูส์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในปี 1930 นะครับโรเบิร์ต จอห์นสันนะครับเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 1911 นะครับผมเขาเกิดในรัฐมิสซิสซิปปีทางตอนใต้ของอเมริกานะครับผมในทางตอนใต้ของอเมริกาในขณะนั้นนะครับก็มีชนผิวดำอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับผมซึ่งชนผิวดำเนี่ยจะมีอาชีพที่ใช้แรงงานนะครับผมหรือว่าจับจอบจับเสียมอะไรพวกนี้นะครับผมโรเบิร์ต จอห์นสันนะครับเขาก็อาศัยอยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับผมชีวิตในวัยเด็กของเขานะครับค่อนข้างที่จะรันทดเลยทีเดียวนะครับผมเขาได้อาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงนะครับผมที่ทำเกี่ยวกับใช้แรงงานเหมือนกันนะครับก็จะปลูกฝังให้โรเบิร์ต จอห์นสันเนี่ยจับจอบจับเสียมอะไรเงี้ยใช้แรงงานเหมือนกับเขาแหละนะครับแต่โรเบิร์ต จอห์นสันไม่ชอบเขาชื่นชอบในเสียงดนตรีซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจนี้มาจากไหนจากการได้ยินนะครับผมจากเพื่อนร่วมงานที่ทำใช้แรงงานด้วยกันนั่นแหละเปิดวิทยุมั่งเปิดทรานซิสเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งจะได้ดูดนตรีจริงๆเนี่ยก็คือช่วงสุดสัปดาห์นะครับช่วงสุดสัปดาห์นะครับจะมีการปาร์ตี้เลี้ยงฉลองนะครับผมจะมีดนตรีนะอยู่ในงานด้วยนะครับโรเบิร์ต จอห์นสันเนี่ยก็ได้ไปเสพดนตรีในช่วงนั้นก็เกิดการคลั่งไคล้อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยไปแอบฝึกกีตาร์แต่เขาก็โดนพ่อเขาจับได้พ่อเขาอ่ะไม่อยากให้เขาเล่นดนตรีนะและพอทะเลาะกันเสร็จนะครับก็เกิดการเฆี่ยนตีอะไรต่างๆนะครับ เมื่อถูกลงโทษเสร็จนะครับผมเขาก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านก็หายไปนะครับไปฝึกกีตาร์บ้างอะไรบ้างนะครับแต่วันดีคืนดีเขานึกอะไรไม่รู้ เดินเข้าไปในผับเลยหยิบมือกีตาร์ของมือกีตาร์ในผับแหละหยิบขึ้นมาเล่นบนเวทีเลยคนก็โห่ร้องกันเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะครับผมมีเขียนอยู่ในเว็บหนึ่งด้วยนะก็คือ เอาฝาเบียร์มาขูดกับฝาผนังเนี่ยยังจะเพราะกว่าที่โรเบิร์ต จอห์นสันเล่นเลยแต่เขาไม่หยุดอยู่แค่นั้นดีครับวันนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเดินออกไปจากผับหายไปเวลาเป็น1ปีนะครับ1ปีเต็มๆนะครับที่เขาหายไปเขากลับมาที่ผับเดิมพร้อมกับกีตาร์ของเขานะครับผมในวันนั้นน่ะมีคนจำเขาได้ด้วยนะที่เขาไปเล่น ในวันนั้นนะที่โดนด่าโดนด่านะก็มีคนจำเขาได้นะก็คือนักดนตรีในผับนั่นแหละกลับมาแล้วก็ มีการแซวกันอะไรประมาณนี้นะครับพอแซวกันเสร็จปุ๊บโรเบิร์ตจอห์นสันเนี่ยเขาก็ไม่สนอะไรกับคำแซวของนักดนตรีเลยนะครับผมขอแค่อย่างเดียวขอให้ผมได้ขึ้นไปเล่นเถอะโรเบิร์ตจอห์นสันนะครับได้ทำการ setting กีตาร์ของตัวเองนะครับติดตั้งสาย7เข้าไปตกตะลึงกันทั้งผับไอ้นี่หมอนี่มาไม่ธรรมดาแล้วคงจะมาไม่ใช่คนเดิมแล้วล่ะก็ พอโรเบิร์ตจอห์นสันขึ้นเล่นปุ๊บก็มีการ ยอมรับแล้วก็อีโก้ของนักดนตรีที่แซวเขาเมื่อกี้หายไปเลยนะครับและหลังจากที่เขาโด่ง เริ่มมีชื่อเสียงนะครับในมิสซิสซิปปีนะครับ ในรัฐที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็เริ่มได้ตะเวนมาไปเล่นนะครับทั่วอเมริกาเลยนะครับผมทั่วผับของอเมริกาเลยนะครับปี 1936 เนี่ยมีค่ายเพลงติดต่อให้เขาไปอัดนะครับซึ่งค่ายเพลงนั้นชื่อ America Record Corporation นะครับผมและผลงานที่น่าติดตามของ โรเบิร์ตจอห์นสันนะครับก็คือเพลง Crossroads Blues นะครับผมซึ่งเพลงนี้จะมีความอธิบายที่อะไรเป็นเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้ เพลงของเขาก็จะเป็นแนวนี้นะประมาณนั้น แล้วก็เพลง Me and the Devil Blues นะครับผมก็พูดถึงเรื่องลี้ลับอีกเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เขา มีความอะไรเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอะไรงี้หรือเปล่านะครับผม และก็มีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เขาอัดเพลงแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำแล้วนะครับผม เขาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับผม ในวันที่ 16 สิงหาคมคริสตศักราช 1938 นะครับเขาอายุเพียง 27 ปีเท่านั้นนะครับผมมีการสันนิษฐานต่างๆนะครับผมขอยกมาสัก2ข้อนะครับก็คือ ข้อสันนิษฐานแรกก็คือเกิดจากการวางยานะครับผมวางยาได้ยังไงนะครับ โรเบิร์ตจอห์นสันเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบดื่มวิสกี้นะครับผมชอบดื่มเหล้าอะไรเงี้ยเขาชอบมากนะครับผม เขาโดนวางยาในนั้นแหละในวิสกี้ที่เขาชอบกินนั่นแหละหลังจากที่เขาลงจากเวทีที่เขาเล่นแล้วนะครับผมมีการสันนิษฐานว่าโรเบิร์ตจอห์นสันเนี่ยอาจจะไปยุ่งกับผู้หญิงที่มีสามีแล้วอะไรอย่างนี้ก็เกิดการหึงหวงกันนะครับผมเลยวางยามาข้อสันนิษฐานที่2นะครับก็คือการที่เขาขายวิญญาณให้กับซาตานเพื่อแลกกับฝีมือของเขานะครับอันนี้เป็นความเชื่อของชาวตะวันตกนะที่ขายวิญญาณให้ซาตานแล้วก็แลกกับฝีมือนะครับผมแลกกับชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ก็จะแลกด้วย ประสาทผิดเพี้ยนไปบ้าง หรือว่าอาจจะแลกกับ ชีวิตไปเลยก็คือตายไปเลยนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็ขอเสนอประวัติของโรเบิร์ต จอห์นสันเพียงเท่านี้นะครับผมน่าเสียดายนะครับ วันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ